อยากมีรายได้ตลอดทั้งปี ปลูกพริกจ้าพี่น้อง พริกพลิกชีวิตของคนหลายคนมาแล้ว เพราะว่าพริกปลูกได้ตลอดทั้งปี ได้กินได้ขายตลอดทั้งปีจ้าพี่น้อง เพราะว่าคนไทยชอบกินพริก ชอบกินรสชาติเผ็ดจ้าพี่น้อง รสชาติที่จัดจ้าน ก็คือขาดบ่ได้ในการปรุงอาหารตั้งแต่ละครอบครัวแต่มื้อนี้แม่ลำไพจะมาตอบปัญหาของ เอฟ ซี ที่เคยถามมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะว่าแม่ลำไพปลูกพริกเด็ดยอดบ่บ่จ้าพี่น้องแม่ลำไพปลูกพริกบ่เด็ดยอด เพราะว่าแม่ลำไพปลูกพริกในพื้นที่น้อยๆจ้าเพราะว่าต้องการให้เพิ่นขึ้นสูงจ้าพี่น้องต้องการให้เพิ่นขึ้นสูงก็เลยบ่ต้องการให้เพิ่นแตกแขนงหลายก็เลยบ่ตัดยอดจ้าปลูกแบบบ่ตัดยอดจ้าพี่น้องนี่และอีกอย่างหนึ่งปัญหาที่ เอฟ ซี ถามแม่ลำไพเข้ามาการระบบการให้น้ำเนาะจ้าพี่น้องเนาะในช่วงนี้แม่ลำไพจะให้เป็นสปริงเกอร์เพราะว่านี่คือปัญหาหนึ่งที่ เอฟ ซี ถามแม่ลำไพมาว่า การให้น้ำโดนดอกพริกโดนใบพริกโดนหมากพริกมันสิร่วงสิหล่นบ่อันนี้แม่ลำไพจะตอบให้จ้าพี่น้องว่ามันบ่ได้เกี่ยวกันจ้าพี่น้อง ยิ่งดีซ้ำเพราะว่าเพิ่นจะได้ซุ่มได้เย็นและเพิ่นจะจับหมากดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ลำไพสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าแม่ลำไพเก็บพริกสามแถวนี่แถวละสิบต้นนี่เก็บสามแถวแม่ลำไพจะได้เงินหลายปานใดจ้าพี่น้องสำหรับการเก็บพริกว่าพิสูจน์ให้เบิ่งว่าพริกหน่วยดกส่ำใดถ้าให้น้ำแบบนี้สำหรับการให้ปุ๋ยแม่ลำไพจะให้สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าสลับกันสิบสี่สามสี่ด้วยจ้าพี่น้องสลับกันกับสูตรนี้ยกอ่าเว้นเว้นระยะใส่สิบห้าถึงยี่สิบมื้อจะใส่ครั้งหนึ่งคือสลับสับเปลี่ยนกันกับสองสูตรนี้ได้จ้าพี่น้องเพื่อว่าให้เขาได้ไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดเขาให้เขาอยู่ได้โดนๆจ้าพี่น้องให้เขาไปเลี้ยงยอดเลี้ยงใบนำถ้าตินต้นพริกเฮาอยู่ได้โดนก็ได้เก็บหมากเก็บหน่วยโดนเฮาก็คุ้มค่าในการปลูกแต่ละรอบจ้าพี่น้องปลูกพริกใช้เวลาประมาณสามเดือนในการปลูกจนถึงจนจนได้เก็บเกี่ยวเนาะจ้าพี่น้องเนาะแต่ระยะการเก็บเกี่ยวที่เฮาสิเก็บผลผลิตอยู่นี่ก็คือได้เจ็ดแปดเดือนถึงปีหนึ่งจ้าพี่น้องเฮาก็ค่อยมาทำสาวเพิ่นอีกเที่ยแต่ต้นพริกเพิ่นอยู่ได้สองปีสามปีได้จ้าพี่น้องถ้าเฮารักษาดีเนาะจ้าพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหนึ่งสำหรับการปลูกการรักษาการดูแลการให้น้ำของพริกในช่วงนี้และสำหรับแนวทางการปลูกสิ่งปลูกของปลูกผักขายแม่ลำไพปลูกหยังแน่มื้อนี้แม่ลำไพเก็บอีหยังแน่แม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าแม่ลำไพน่ะเก็บอีหยังแน่มื้อนี้ก็มีเก็บพริกกับมะเขือหนึ่งก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ว่า ขายดีตลอดทั้งปีปลูกได้ตลอดทั้งปีคือกันจ้าพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรแบบยั่งยืนแหน่จักหน่อย อ่า ยกเว้นจากผักจ้าพี่น้องผักเราต้องปลูกบ่อยๆเนาะและช่วงนี้ก็ถือว่าเพิ่นทำยากจ้าพี่น้องในการปลูกผักเราก็หันมาเฮ็ดที่ว่า เพิ่นทำบ่ยากแหน่ก็คือการปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกพวกไม้เลื่อยปลูกฟักทองตัดยอดอิหยังประมาณนี้จ้าพี่น้อง สำหรับการสร้างรายได้ตลอดทั้งปี แม่ลำไพแนะนำให้พี่น้องปลูกแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็การรักษาดูแลถ้าผู้ใดมีอิหยังสงสงสัยหรือว่าข้องใจหยังก็ สามารถคอมเมนต์หรือว่าสอบถามแม่ลำไพเข้ามาได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะแม่ลำไพก็จะเก็บไว้เมล็ดพันธุ์นำ พริกพันธุ์นี้ข้อดีของเขาก็คือ ขั่วดอกเขาเหนียวจ้ะพี่น้องบ่ร่วงบ่หล่นง่ายอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงขาวจ้ะพี่น้องเป็นพริกกะเหรี่ยงขาวเป็นดอกเป็นหมากที่ดกดีพอสมควรจ้ะพี่น้องและก็มีรสชาติที่ว่าเผ็ดถูกใจถูกใจคนซื้อจ้ะพี่น้องถูกใจคนซื้อ อย่ามองข้ามรายได้เล็กๆน้อยๆจากการปลูกผักจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพจะ เก็บมื้อนี้จะมีพริก มีมะเขือ อันนี้จะเป็นมะเขือแบบแฟนซีเลยจ้ะพี่น้องมะเขือสองรุ่นนี้แม่ลำไพสองป่านี่จะเป็นมะเขือแบบแฟนซีจะมีสีขาวบ้างสีเขียวสี อ่อนบ้างลูกกลมๆแบบนี้ก็ ก็ สวยดีแล้วก็กินดีจ้าพี่น้อง ก็คือกันกับมะเขือขาวแต่เพิ่นจะลูกใหญ่กว่ามะเขือขาวได้จ้าพี่น้องเพิ่นออกกลมๆคือกันกับมะเขือขาวแต่จะเพิ่นจะลูกใหญ่จ้าพี่น้องก็จะมีทั้งสีม่วง ถูกใจลูกค้าจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีหลากหลายสีสันเลยมะเขือ ซื้อมาซองเดียวจ้าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็มีมาแบบนี้หลากหลายสีสันหลากหลายรูปทรงเลยจ้าพี่น้องถูกใจลูกค้าจ้าพี่น้อง <laughs> เก็บมะเขือ และแม่ลำไพก็เก็บพริกเก็บมะเขือเทศตัดยอดฟักทองถั่วบาง นี่คือรายได้ในการเฮ็ดเกษตรของแม่ลำไพในแต่ละมื้อเนาะจ้าพี่น้องแต่แม่ลำไพก็สิเว้นมื้อหนึ่งจ้าถ้าเก็บทุกมื้อบ่ได้ทำงานจ้าพี่น้องบ่ได้ทำงานแม่ลำไพเก็บพริกสามแถวแถวละสิบต้นได้สามร้อยจ้าพี่น้องสรุปแล้วปลูกพริกสิบต้นก็คือเก็บเอามือแต่ละมื้อแต่ละรอบ คือถือต้นละสิบบาทจ้าพี่น้อง อันนี้แม่ลำไพก็ปลูกบ่น้อยต้นเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ประมาณเป็นร้อยต้นเก็บเอาแค่มื้อละซ้ำนี่จ้าพี่น้องรายได้มื้อนี้ของแม่ลำไพก็อยู่ที่หกถึงเจ็ดร้อยแต่ก็แต่ก็ต้องเว้นมื้อเก็บเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพื่อจะได้มีเวลาทำการทำงานจ้า สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าหวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นแรงจูงใจแรงบันดาลใจให้พี่น้องมือใหม่ทำเกษตรได้ แบบมีรายได้ตลอดทั้งปีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องจ้าลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ